ไม่ว่าเขาจะเดิมพันกันจะ ห้าหมื่น บาทเว้ยอะไรอย่างนี้เอ้ยสมมติว่า SMD อยากจะลองเดิมพันกับ
อ๋อ
Diamond Head ได้สมมติสมมติว่าเล่นเอ้ยเล่นกระชับมิตรกันหน่อย
อาๆ ๆๆอา กระชับมิตร
สี่สิบสี่สิบ ตำรวจตำรวจวัดเดี๋ยวลงเล่นให้ หรือแบบเอ้ยผมขอไม่เอาตำรวจเลย
อา
ผมอยากใช้ฝีมือเล่นกันเอง แก๊งต่อแก๊งชนกันอย่างนี้
อา
มีให้หมดเลย
อืม
กูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say.
อย่างเดียวน้องไม่สบายนะครับไม่
ครับผมวันนี้ไข้กินฮะก็วันนี้
ครับผม
อาจจะไม่คึกเต็มที่ครับวันนี้ไข้กินตั้งแต่กลับจากเวียดนามครับพอดีอากาศที่นั่นมันฝุ่นเยอะด้วยครับพี่
กับวันนี้ วันนี้ วันนี้ ครับผม อะ จบแล้ว งานจบแล้ว
อ่าจบแล้วอ้ายไข้โล่งใจเลยเว้ย
อา อา เออ ยังไงก็ฝาก ไบเทค
ดีครับครับผม
ไว้ด้วยครับผมนะครับ งานจบแล้วเอาแล้วช่วงนี้เดี๋ยวกลับมาสตรง
ครับผมว่า
stream อะไรยังไง เมื่อไหร่อะไรยังไง
เอ่อก็กลับกลับมาเริ่ม stream แล้วแล้วแหละครับพี่เพราะว่า
เออ
อย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงที่อย่างของเดือนที่แล้วผมมีไปเกาหลีไปเรื่องซื้อเกม
ครับ
ครับผมก็ได้เกมกลับมาแต่ว่ายังยังอุบไว้ก่อนว่ายังไม่เป็นเกมอะไร
อา
ใช่ครับส่วนเอ่อเดือนนี้ที่ยุ่งๆอีกตอนต้นธันวาก็เพราะว่ามีไปแข่งไอ้โป๊กเกอร์ เอ พี ที
ครับ
ใช่ครับก็ได้ได้ได้ลองได้ทำอะไรที่ต้องทำเรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อ อืม
ก็ถึงเวลาตอนนี้ก็กลับมาโฟกัส stream
กลับมา run ดูไว้ต่อไหม
ใช่ครับกลับมา run ดูไว้ด้วย
เพราะเมื่อวานเห็นได้ข่าวว่า ช่วงนี้ดูไว้เป็นไง เห็นคนดูบอก พัง พังเละ อ่านเข้าไปดูอยู่ไง
ใช่ใช่ คือใช้คำว่าพอพอผมไม่ไม่ได้มานำไม่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยครับน้องๆก็เหมือนกับรอรอผมเป็นหลักคือเหมือนกับว่าด้วยความที่พอมันมีคนนำตลอดพอผมไม่ได้นำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันน้องๆก็ไม่รู้ว่าต้องไปในทิศทางไหนประมาณนั้นครับจริงๆแต่ถามว่าถามว่าพังเละไหมก็ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับแต่แค่ว่ามันไม่มีคนนำซะมากกว่าผมใช้คำนี้
อา อืม เดี๋ยวกลับมารันไหม อาก็มันคือไม่ได้พังหรอก แต่ว่าแต่วันดี
ใช่ครับ
วันดีคนดูบอกไง แต่ว่า
ใช่น้องก็ไม่รู้ทิศทางว่าจะไปยังไงมากกว่าพี่
แล้วจะกลับ กลับมารันต่อไหม
กลับมา run ครับกลับมา run ครับกลับมา run เพราะว่า
อ๋อกลับมารัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีมีเรื่องของเอ่อเซิร์ฟกลางที่กำลังทำอยู่ด้วยใช่ครับเซิร์ฟกลาง
ว้าย อาเมื่อวานเห็นเซอะ เฟิร์สพูดถึงอยู่
ใช่ใช่ครับพี่เราทำเอ่อตอนนี้เรากำลังทำเซิร์ฟกลางนะครับเซิร์ฟกลางที่เป็นแบบเซิร์ฟกลางจริงๆโดยที่แบบว่าทุกคนเดี๋ยวเป็นผู้เล่นที่แบบว่าใครจะบอกว่าเฮ้ยเราเป็นเบอร์หนึ่งที่นู่นเบอร์หนึ่งที่นั่นเบอร์หนึ่งที่นี่เบอร์ไม่ว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งอะไรเบอร์ตองจากที่ไหนก็ตาม
อา อืม ครับ
เราสามารถมาเดิมพันหรือว่าเล่นกันที่นี่ได้
อา
โดยผ่านเซิร์ฟกลางของ War City เราจริงเราอย่างที่บอกว่าเซิร์ฟกลางที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่าเราอ่ะเป็นกลางขนาดนั้น
อืม
แต่แค่ว่าโอเคหลายๆเซิร์ฟยอมรับว่าโอเคมาตรฐานของเราเนี่ยมันมันเป็นมาตรฐานกลาง
มันมัน สอา
สำหรับ FiveM เราวาง
ครับ
balance ของอาวุธน้ำหนักเอ่อเรื่องของเอ่อดามง damage ของอาวุธทุกอย่างให้มันอยู่ในมาตรฐานกลาง
อา อา
ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าเซิร์ฟกลางที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยครับพี่เปาก็คือผมอยากให้หลายๆแก๊งหลายๆที่มาเดิมพันเล่นกันได้
ครับ อืม
โดยผ่านเราเป็นตัวกลางเช่นไม่ว่าเขาจะเดิมพันกันจะ
อ๋อ
ห้าหมื่น บาทเว้ยอะไรอย่างนี้เผื่อว่าแบบบางแก๊งอยากมีรายได้
อา
สมมตินะครับผมแค่สมมติว่าเอ้ยสมมติว่า
อา
SMD อยากจะลองเดิมพันกับ
อ๋อ
Diamond Head
อาแหม
เฮ้ยวางเดิมพันเลย
ไปเข้าใจวางแก๊งเนาะ
ฮะ
อา ๆๆอาอาอาๆ
ไม่ก็สมมติสมมติไงสมมติสมมติว่าเล่นเอ้ยเล่นกระชับมิตรกันหน่อย
ๆๆอา กระชับมิตร
สี่สิบสี่สิบ
อา
อยากได้ตำรวจไหมเอาแบบตำรวจตำรวจวัดเดี๋ยวลงเล่นให้
อา
เอากี่คน
อา
หรือแบบเอ้ยผมขอไม่เอาตำรวจเลยผมอยากใช้ฝีมือเล่นกันเองแก๊งต่อแก๊งชนกันอย่างนี้
อา ก็มีหมด
วัดกันตอนอุ้มเข้าตรงเข้าตู้มีให้หมดเลย
อืม อืม
นะครับรวมถึงแม้กระทั่งรูปแบบของการแบบว่า ฟาร์มเนี่ยเราให้ฟาร์มแค่แบบว่าฟาร์มหาแค่ยากับ
อา
เกราะ
อา
ผมอยากให้มีระบบของการฟาร์มด้วยซึ่งคุยกันมาแล้วอยากให้มีเรื่องของการฟาร์มด้วยแต่แค่ฟาร์มเนี่ยให้ให้หาแค่เกราะกับยาเท่านั้นเองครับ
อะฮะ อ๋อ เกราะกับยาปั๊ม
ใช่ครับเพื่อเอามา craft ยาเกราะกับยาปั๊มอยากให้มีอารมณ์ในการฟาร์ม
อาวุธอะ
อาวุธคือมีให้ครับพี่อาวุธมีให้หมดเลย
อ๋ออาวุธมีให้
มีให้หมดเลยอาวุธไม่ต้องฟาร์มแต่
อา
ถ้าเกิดว่าพี่เปาโดนย้ำอาวุธอาวุธหายอันนั้นต้องฟาร์มครับหรือหรือหรือจะอย่างคือซื้อเลย
อ๋อ อา
ใช่ครับเพราะว่าเราไม่อยากให้แบบว่าคือมันไม่งั้นมันจะมีความเหลื่อมล้ำครับพี่ถ้าถ้าเช่นแบบว่าเขามองว่าอาวุธมันไร้ค่าเขาก็ปล่อยให้โดนอุ้มโดนย้ำ
ก็มี เออๆ ๆ อือ ๆ ๆๆ
เอ้ยก็สุดท้ายเดี๋ยวงอกออกมาใหม่
มันต้องกระเสือกกระสนหน่อย
ใช่ครับอยากให้เขารู้สึกว่าเอ้ยอาวุธยังมีค่านิดนึงใช่ครับ
มันมีค่า ก็เหมือนกับเมืองปกตินี่แหละ
ใช่ครับพี่ใช่ครับแต่
อ่า พูดง่าย ๆคือเป็นเซิร์ฟกลางครับๆเชิญครับ
ใช่ครับหลักๆคือแทบจะไม่ต้องฟาร์มเลยซะส่วนใหญ่ฟาร์มก็มีแค่ Painkiller เอ อี ดี แล้วก็เกราะ
อา ก็คือมีตัวมี
สามอย่างเองครับ
มี เอ อี ดี มีเกราะ มียาปั๊มแค่นั้นแหละที่ที่
ใช่ใช่ครับพี่ใช่ครับใช่ครับพี่
รถอะ
รถมีให้ครับรถมีให้รถมีให้ก็รถก็เป็นมาตรฐานรถทั่วไปคือไม่มีพรมแดงนะพี่ก็อาจจะเป็นพวกแบบว่าก็จะเป็นพวกแบบ
อา อ๋อไม่มีพรมแดงเหรอ?
ซี แปด หรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวลองดูได้ครับถ้าคิดว่าอยากให้แบบมีรถพรมแดงหน่อยแบบเทียบกับเอ่อเป็นสเปคใกล้เคียงกับของ Quantity ก็จะพยายามทำให้
ก็ว่ากันไปตามหน้างานหรือเปล่าก็คือต้องฟังเสียงส่วนใหญ่
ใช่ใช่ครับใช่
แต่เบื้องต้นก็คือคิดประมาณนี้อืม
ใช่ครับเพราะว่าด้วยความที่ตอนนี้คือเราไม่อยากมีรถพรมแดงเพราะว่าหลายๆประเทศใช้ไม่เหมือนกันครับพี่เรากลัวว่าเดี๋ยว
ครับ
balance รถเขาเขาอยากให้มันเป็นแบบนี้เราปรับแล้วเดี๋ยวมันจะ balance มันจะไม่ได้
อะฮะ
ก็เลยคุยว่าเอาเป็นแบบไม่มีพรมแดงไปก่อนแล้วกันแล้วถ้าเกิดว่าอยากให้มีพรมแดงเดี๋ยวว่ากัน
อะฮะ แล้วคิดว่า เอ่อเขาเรียกเขา
ครับพี่
เขาเรียก เขาเรียก แล้วเขาได้ตั้งชื่อ ตั้งชื่อยังครับ?
ครับยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยครับพี่ตอนนี้แต่ใช้คำว่าเซิร์ฟกลางไปก่อนแต่เดี๋ยวจะมีชื่อเดี๋ยวมีชื่อแน่ๆครับใช่ครับมีชื่อแน่
แต่ว่าเซิร์ฟกลาง อา ยังมีชื่อขึ้นมาก็คือใครอยากจะมาก็มาตรงนี้ได้เลย
ๆใช่ครับยังไงเดี๋ยวอนาคตที่บอกว่ามันอาจจะมีเรื่องของอินไว้ของเซิร์ฟกลางอาจจะแบบเฮ้ยแข็งสุดในเซิร์ฟกลางควรได้ตั๋ว
อยาก
Pro League หรือตั๋วอะไรที่มันจะมีการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นอาจจะเป็นไปได้
อันนั้นก็เป็น Road Map
ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก็อย่างที่บอกว่าก็ให้ให้เอามาลองเล่นกันดูก่อนละกันว่าชอบหรือเปล่า
ก็ ครับ ก็ว่ากันไปในอนาคตแล้วแล้วกะว่าจะ
ใช่ครับพี่ในอนาคตใช่ครับ
launch เมื่อไหร่ครับ ในส่วนของเซิร์ฟกลางตรงนี้ เห็นว่าเมื่อคืนเห็นเฟิร์สพูดอยู่
เอ่อเซิร์ฟกลางตอนนี้คือหลายๆอย่างอ่ะมันใกล้ใกล้เต็มทีแล้วครับใกล้พร้อมเล่นแล้วแต่ว่ามันยังมีเรื่องของแบบค่าต่างๆที่มันยังยังไม่ไม่เสถียร
ครับ อืม
นิดนึงครับพี่นิดนึงครับ
อา ๆ ๆก็คือพูด
ได้ครับไม่นานครับไม่นานไม่นานแหละ
คือพูดง่าย ๆ คือใครอยากเจอกับใครเนี่ย มาวัดเซิร์ฟกลางเลยไม่ต้องวัดประเทศ
ใช่ครับอย่างที่บอกว่า
อ่า
อ่ามันมันเป็นการอย่างที่บอกว่ามีเรื่องของความเหลื่อมล้ำที่ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเอ้ยไปที่นี่ที่นี่เขาฟาร์มมาตั้งนานแล้วหรือผมไปที่นู่นที่นู่นเขาก็ฟาร์มตามไม่ทัน
ตามไม่ทัน อา
ตามปัญหาเซิร์ฟกลางครับมันจบให้แล้วอย่างที่บอกว่าถ้าคุณจะเดิมพันกันคุณแค่บอกบอกติดต่อแอดมินหรืออะไรก็ตามนะครับวางเดิมพันสมมติว่าวางเดิมพันเอ้ยแก๊งละสองหมื่นคุณเอามาวางไว้อยู่ที่กับพวกแอดมินเรา
อา กองกลาง
เราไม่ต้องห่วงรับผิดชอบให้หมดทุกบาททุกสตางค์ใช่ครับเป็นกลางให้นะครับแล้วอย่างที่บอกว่า
เป็นกลางให้ อืม ๆเข้าใจ
เรามีแม้กระทั่งตำรวจหรือหมอที่เป็นกลางจริงๆมาเป็นตัวตัดสินให้พวกคุณคอยไล่เคสให้พวกคุณตามสถานการณ์จริง
ๆอืม เออ เออ
ใช่ครับแบบนั้นเลย
คือวัดกันไปเลย
วัดกันไปเลยใช่ครับ
จะแก๊งไหนก็ได้
ใช่ครับจากแก๊งไหนเจอกันจะสองเจอสองจะอะไรอย่างนี้ได้หมดทุกรูปแบบเลย
อา อ๋อก็คือสอง สองบวกสอง ก็ได้
ใช่ครับจะสองต่อหนึ่งก็ยังได้แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เลยครับว่าอยากจะให้มันเป็นแบบไหนหรือจะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจอกันหมดก็ก็ทำได้หมดเลยเพราะอย่างที่บอกว่าคือเซิร์ฟกลางที่เราทำขึ้นมาเพื่ออยากให้ทุกแก๊งเนี่ยได้มาเจอกันข้ามประเทศอย่างที่บอกว่าสมมุติว่า
อา อาๆอ้อ ๆ ๆ
SMD
อืม
อ่าอาจจะไม่เคยได้เจอกับลัคกี้หรืออะไรก็ตามอ่าแบบนี้ที่แบบว่าพอเล่นอยู่กันคนละเซิร์ฟ
อ่าอ่าอ่า อ่า
แต่คุณอาจจะมาซ้อมฝีมือกันที่เซิร์ฟนี้ได้ไงมันคือเซิร์ฟกลาง ถูกไหมครับพี่โดยที่เอ้ยเขาไม่ต้องมานั่งตามฟาร์มตามเซิร์ฟแล้วแต่คุณมา
อ๋อเข้าใจเข้าใจ อ่า
train ฝีมือกันเหมือนแบบเอ้ยอ่ามีโอกาสอย่างสมมติว่าดูไว้อาจจะอยากได้เจอกับ
อ่า
SMD
อ่า
เพราะว่าเราห่างไม่ได้เล่นกันมานานมากแล้ว
อ่า
เอ้ยอยากขอซ้อมมือหน่อยมาซ้อมมือกันที่เซิร์ฟกลางครับแบบนี้
ครับ อืมอืมอ๋อประมาณนั้นก็
ใช่ครับเพราะว่ามันได้ยันยันอุ้มเลยไงครับพี่เปาใช่ครับ
เออได้ยันอุ้มเลย
ใช่ครับได้ยันอุ้มเลยใช่ครับ
อืมก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูอะเนาะ
ใช่ครับรอดูครับรอติดตามครับ
ก็รอติดตามว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับตัวเซิร์ฟกลาง ในส่วนเอ่อโปรลีกก็ปีหน้าก็มีได้ข่าวใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิมครับ <coughs> ใหญ่กว่าเดิมครับปีหน้าโปรลีก
อ่า
เพราะว่าทีมที่แบบว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่าแม้กระทั่ง เอ็ม ไอ ที เอส ก็คัดผู้เล่น
ครับครับ
<coughs> ที่เป็นหัวกะทิลงมาแล้ว
ได้ได้เข้าใจเข้าใจอ่ะ
นะครับ ได้เจอผมว่าปีหน้าน่าอาจจะได้เห็นสังกัดหลายๆสังกัดลงมาเล่นครับ
อ่าก็คือยังมีคืออนาคตสดใสแหละว่างั้นเถอะ
ใช่ครับเพราะเงินรางวัลมันสูงมากครับพี่แล้วก็ยังบอกว่าสปอน
เอาเงินรางวัลสูงเอาเป็น prize pool
เซอร์อะไรที่เขาเข้ามาก็เยอะพอสมควรครับ
ครับครับมี I have ไหม
อ่าไอแฮปมีอยู่แล้วครับไอแฮปมันมีมีอยู่แล้วครับผู้ใหญ่ที่ผู้ใหญ่ที่ที่รักของผมเลย
อ่าอ๋อมีอยู่แล้วเนาะโอเคโอเคจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ครับ ครับผมครับผมจะได้เข้าใจตรงกัน
ครับผม ต้องมีอยู่แล้วครับ
นะครับอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับตัว
ครับผม
I have ซี พี ยู X กับ Edwin แล้วก็
ครับ
X กับ Logitech วันนี้นะครับวันนี้ขอบคุณ
ครับผม
Edwin มากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมแล้วก็ขอบคุณครับแล้วก็
ขอบคุณพี่เปาครับขอบคุณโลจิเทคด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับ
แล้วนี่คือ G Pro X ในทุกอุปกรณ์ใครอยากดูคุณภาพตัวไหนไปย้อนดูเลยใครอยากซื้อซื้อได้เลยที่
ครับผม ครับพี่
I have ซี พี ยูใครอยากมาลองมาลองได้ที่
ครับ
I have ซี พี ยู
ทุกสาขา
แต่กดได้เลยแล้วกันผมรับประกันว่าของดีแน่นอน
ครับ ครับผมอืม
เราไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ